ถ้าภูมิจะให้อร่อยภูมิต้องผสมมันเข้าอย่างนี้ บรานได้รูปเสื้อหาเห็นไหม จะเอานมหรือว่าเอาน้ำ ปั๊บเอาน้ำใช่ไหม บอกซิว่าภูมิกินอะไรวันเนี้ย ลิซ่าสิภูมิกินอะไร อ๋อ เฮียแต่เด่นเหรอไม่เฮียแต่มอดเด่นเหรอ
สปาเกตตี
เล็กสั้นเหรอ แซ่บป่ะเฮียน อร่อยไหมปุ๊บปั๊บน่ะ เป็นโทรศัพท์ต้องคุยกันนะ
ไม่มีนะอันนี้
ปุ๊บปั๊บอร่อยไหมขยับเข้าไปใกล้ๆสิลูก
อืม
ขยับเข้าใกล้ๆเวลากินนะมันจะได้ไม่หก
โอ้มันอร่อยแล้วเหรอ
อร่อยแล้ว
มามา
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละลูก เช็ดให้หมดเหรอโอ้สะอาดหลายเลย ตั้งใจกินเถอะลูกเดี๋ยวค่อยเช็ดเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดมันทีหลัง อร่อยไหมลูก กินเสร็จแล้ว แม่ให้พักพุงสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปบ่อด้ากันนะ เข้าใจไหม
โกกะ
กินให้อิ่มลูกกินให้หมด
โกกะ
กินเสร็จปั๊บก็ไปอาบน้ำเหมือนกัน นั่งดีๆ นั่งดีๆ มันจะหกใส่กางเกง นั่งดีๆ นั่งลงไปดีๆ ปั๊บเยอะนะ ท้าทายนะ เอาขาลง จะมีไอติมเหลือไหม
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมีอยู่นะเห็นกระป๋องมันมี
พี่ฮอลกลาส เอาไหม เอาไหมไอติมอ่ะ
อืม โอ้
เออรู้เรื่องไหมว่า glass คืออะไรปั๊บ เออครับสิ เออตามเขาหมดรู้ไหมว่าเขาจะเอาอะไร หลังกินข้าวอ่ะ โอ้แม่ให้แกเยอะนะแกกินจะหมดแล้วนะ เก่งจังเลยพี่ปั๊บเก่งจังเลย เก่งจังเลยใครเก่งเนี่ย สองคนนี้ พี่สังเกตไอ้ปั๊บนะสองไอ้ปั๊บถนัดซ้าย ปั๊บถนัดซ้าย สังเกตดูหลายครั้งแล้ว กินข้าวข้างซ้าย
ไอ้ปูก็ถนัดซ้ายไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิก็สองคนเขาถนัดซ้าย จะเอาอันไหน เอาอันไหน
อีกอันนึงรู้สึกว่าเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
เปิดเปิด
เดี๋ยวจะเดินให้เดี๋ยวฉันให้
อัน หลังอาหารแม่ให้เลือกไอติมจะเอาอันไหนเอาไหน
ฉัน
อันนี้ใช่ไหมปั๊บอันไหน ปั๊บเอานี่
ไม่ยอมมากัน
พี่ภูมิเอานี้โอเคอ่ะกินข้าวให้หมดต้องกินให้หมดนะกินให้หมดนะแม่ให้ กินให้เสร็จปั๊บกินข้าวให้ไหนกินข้าวให้เสร็จจะแม่ให้นาน ปุ๊บปั๊บ äta upp
การทันที
ไหน äta upp du får det หาเรื่องนะ
รีบเอาออกมาก่อนมันก็คงไม่กินข้าวสิ
ไหนเอาแม่เก็บแม่เก็บเลยปั๊บไม่ได้กินเลย กินข้าวให้หมดก่อน Äta upp äta upp din mat du får det เออ du får det บอกน้องสิภูมิ
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน
Äta upp mat ได้กินแม่ให้กินได้กินทุกคน Äta upp mat ก่อน เซทินท่านที่ภูมิ
Det får inte glass som du
เปลี่ยนใจแล้วนะ
mat.
พี่มันบอกว่าให้กินให้หมด รีบกินเลย เห็นไหมรีบกินอ่ะปั๊บถ้าปั๊บอยากกินไวปั๊บต้องรีบกินให้หมดอ๋อ du får det vänta lite äta upp det ถ้าปั๊บกินนี้ให้หมดนะรีบกินนะกินหมดปั๊บได้ทันทีเลย โอเคแม่ให้แต่กินให้หมด กินให้หมดบอกน้องสิภูมิบอกให้น้องให้วีซ่าน้องให้กินเหมือนเดนอ่ะ Äta upp เดี๋ยวได้ Äta upp. Äta upp din maten.
Okej då.
ของปั๊บน่ะ
Okej då. Jag äter upp.
มา รอ ปั๊บเอาถ้วยมาเก็บด้วย เอาถ้วยของตัวเองมาเก็บด้วย
Jag
เอาถ้วยของตัวเองมา เอาถ้วยตัวเองมา แฮมตา
เก็บจานมาด้วยลูกเก็บจานมาด้วยไป
วัวมีดูฮอโคลาซอสไหม
เอาไปเก็บจานมา
แฮมตา
<coughs> เอาไปเก็บจานมาก่อน เอาจานให้ตาก่อนไป เร็ว เดี๋ยวลงมาด้านนั้น เอามา ขอบคุณค่ะกินเสร็จหรือยังอ่ะหนูกินเสร็จหรือยังอ่ะ เอาแกเอามาเพิ่งมากินหรือไง โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมกินหนึ่งคำเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคเอาออกให้มาหันมา So thank you เสร็จแล้ว เอากินตรงนั้นใช่ไหม อะไร อีกนาน โอเคไปเรื่อยๆ เอา วิดีโอไม่ปิดเหรอ
ไปที่ไหน ไง กินเขาแล้วแล้วสปาเกตตีถ้วยบางใหญ่ ต่อด้วยไอติม กินแซ่บกินนัวกิน โพดกินโพนี่เกินเฮียปับบ่มีละค่ะ เย็นแก้วปะลูก เย็นแก้วปะ อายัม อร่อย อร่อยไหมอายัม อืม อายัมอายัม อายัม อายัมทำไงอายัม
สื่อสารสื่อสาร
เสร็จลงไปเหนียวลงไปเดี๋ยวค่อยจับอาบน้ำ เดี๋ยวค่อยดูนะว่าถ้ามันละลายแล้วถ้ามันตักลำบากดิสิยกสดมาได้ไอติมนะ
มันก็ตกไง
ตามคอนเซปต์เนี่ยปรับ
มันโรยละลายอยู่เลย
กินแซ่บหลาย ไอติมก้อนใหญ่นะ แม่ตักให้ชิ้นใหญ่นะ หมด เกลี้ยง อ่ะพอละ เจ้าอีกเหรอพอแล้ว โมโหหิวโบอิ่ม รองั้นก็รอ ซิทเวนเตอร์ ไม่ไหว
เลี้ยงไอ้ปั๊บคนเดียวก็จนไปครึ่งชาติ อร่อยเลยลูก
เจริญอาหารข้าวก็กินเยอะ
อืม ไอติมไง ก็จับซดได้ไงอร่อยมันก็ไม่
ไม่มัน ชอบกินอะไร อ่ะอีกถ้วยที่สอง
ไม่เติม
กินลงไปลูกกินได้ อัน ลูกพากันกินได้ให้มันกินแต่ค่ะอย่าหามมันเถอะ อันนี้พิษอันนี้เป็นสร้างอันนี้
เด็กเนาะ
มันบอดีอันนี้มันสิเป็นพยาธิ กินได้ให้กินไปเลยค่ะ ลูกเพื่อนนี่กินเต็มที่
เด็กมันก็ต้องลองอะไรใหม่ๆบ้างนะ มันกินได้ก็ให้กิน
นี่อะไรเนี่ยลูก passion เหรอเม็ด passion เหรอ
เออเม็ดไอ้นั่นอ่ะมันมีลูกไอ้นั่นไง
อันไอติมที่ปั๊บกินนั้นปุ๊บปั๊บกินนี่รสเปรี้ยวนะคะเพิ่งกินดาตาเซย
มันเปรี้ยวเปรี้ยวเลยแหละไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดาหนูยังเข็ดฟันเลย
นี่ไงกินยังเปรี้ยวเลย
มันมีแต่ผลไม้เนาะมันไม่ได้มีครีมมันมีแต่ลูกไอ้นั่นแหละ บ้านเราเรียกลูกอะไรนะ
สวรส
เออ
กินเสร็จแล้วปั๊บไปอาบน้ำนะลูกนะ โอเคไหมลูก ยังไงล่ะครับสิ ครับ เก็บกินทุกเม็ดนิ้วกระดูดแซ่บหลาย ติดนิ้วกระดูดให้หมดเถอะ เหนียวใช่ไหมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยเช็ดลูก ช่างมันเถอะกินไปเถอะ เดี๋ยวสู้สะอาดตอนนี้อย่ากินไปเลยลูก อืม
นึกไม่ออกว่าจะดูอะไร
ปั๊บรักทุกคนเลย เดี๋ยวไปเตรียมน้ำให้ปุ๊บปั๊บก่อนค่ะก็สิแล้วล่ะแล้วก็จะไปกินยังต่อหรอกเนาะปั๊บเนาะเดี๋ยวตอนจะนอนมีนมอีกขวดนึงกินลงไป นิ่งเป็นหลับขยับเป็นยกสดทันทีเลยปุ๊บปั๊บ